มาดูรายละเอียด Gtr R สามสิบสี่ โซฟาชวนชม บายเสี่ยแมวเนาะ เนียนๆเลยลำนี้ สีบรอนซ์ สวยมากเนียนๆ เนียนทุกจุด ดูกันไปช้าๆ ดูจากภายนอกก่อนเนาะ ภายนอก สวยๆเลย เบรกซิ่ง part gtr เนาะ เนียนๆแท้ๆ ล้อนิสโม เดี๋ยวดูรอบๆไปก่อน สวยมากเนียนมาก หล่อจัด เดี๋ยวมาดูล้อกันก่อน เบรกซิ่งนะข้างหน้า ข้างหน้า หก pot ซิ่งนะครับ หก pot ซิ่ง จัดด้วยล้อแม็กนิสโมเนาะ รัดด้วยยางตองแปด อาร์ นะครับ โตโยตองแปด อาร์ ยางสอง สองหกห้า สามสิบห้า สิบแปดนะหล่อๆเลย ดูแบบ fitment สวยๆเลยนะฮะ โคตรเข้าอ่ะ โอ้โห ซุ้มลงซุ้มล้อแบบใสมาก สะอาดมากนะลำนี้ สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ว้าว โคตรคลีนอ่ะ โคตรสะอาดอ่ะ คลีนมาก โอ้โห เบาะ Alcantara ตัว Nismo นะ Alcantara สวยๆเลย เลี่ยมจัด เลี่ยมจัด เลี่ยมจัดรัสเซีย สวยๆ พวงมาลัย GTR นะ ไม้ ไม้ขาว อืม ตัวนี้เป็นตัว ตัวหก speed นะครับ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆเห็นไหม ซูมก่อน อ่า ตัวหก speed เนาะ หัวเกียร์ซิ่งนะ น่าจะ Nismo หัวเกียร์ Nismo นะฮะ roll bar ตรงรุ่น เบาะหลัง Alcantara นะ เนียนๆเลย ภายในเขาเนียนมาก ลำนี้เนียนมาก เนียนมาก สวย ท่อไอเสีย อ่า มีปัดหลังด้วยเนาะ ตัวท่อไอเสียเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะ แต่เป็นไทเทเนียมทั้งเส้น ไปยันน่าจะไปถึงดาวไปเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะ เนียนมาก สวยมาก ดูห้องเครื่องกันหน่อย ขุมพลังเลยเป็นยังไง ว้าว Rb26 สวยจริง เดี๋ยวขออนุญาต เปิดไม้ <laughs> อยู่คนเดียวเนาะ เปิดไม้ค้ำก่อน <laughs> ไม่มีการเตรียม ไม่มีสลิงใดๆ อ่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค สวยมากเลย ห้องเครื่องสะอาดมาก ห้องเครื่องสะอาดมากนะครับ ดูนะครับ ดูกันไปช้าๆ เงาเงาเนียนเนียนเลยนะ เริ่มจากหม้อน้ำโคโยก่อนนะ โคโยรัชนะครับผม ท่อยางแซมโก้ รางหัวฉีด เอช เค เอส นะครับ อ่า ฝาน้ำมันเครื่อง Nismo นะครับ อ่า ฝาหม้อน้ำ Nismo อ่าโอ้ตรงนี้ ใหม่หมดเลยนะ เขาแบบ เขา restore มาค่อนข้างสวย นะฮะ ดูดี ใหม่มากเนี่ย ใหม่แบบเหมือนของใหม่เลยอะดำแบบดำสวยเลย <coughs> ค้ำ ค้ำสวยมากยี่ห้อ ยี่ห้อนี้นะครับแทนไซนะครับ สวยมาก ดูสะอาด ดูแบบเนียนตา อินเตอร์ อินเตอร์ เอช เค แน่นอนนะครับผม ของ Rb26 กองเปลือย เอช เค เอช นะครับ สองตัว ตัวนี้จะเป็น twin turbo อยู่นะ อ่า เป็นสไตล์แบบยังเป็นเทอร์โบสองลูกนะ ยังเป็นเทอร์โบสองลูกอยู่นะครับ แล้วก็ขุมพลัง ตัวนี้นะครับ ขึ้นจูนอยู่ประมาณ ห้าร้อย ม้านะครับ ลำนี้สวยมาก เนียนๆเลย เนียนทุกจุด เนียนทุกจุดจริงๆ โอ้โห สวยจริง สวยจริง หล่อจัด